ไม่ใจดำเกินไปหน่อยเหรอคะ
แล้วใครใช้ให้เสนอหน้ามาที่นี่ล่ะ
รอไม่ได้หรือไง ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะทนแดดทนฝนอยู่นะ
งั้นฉันขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเสร็จแล้วจะค่อยออกมานั่งรอข้างนอก
พูดไม่รู้เรื่องหรือไงบอกว่าไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้เข้าไงถ้าจะเข้าห้องน้ำนี่โน่น เดินไปที่ปั๊มน้ำมันค่ะเดินไปแค่โลเดียวก็ถึงแล้วไปเข้าห้องน้ำที่นั่นจ้ะ ดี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 มาก คุณแม่ อยากไปช้อปปิ้งอะค่ะ บอกว่าอยากได้เสื้อผ้าใหม่กระเป๋าใหม่แล้วก็อยากได้เครื่องสำอางใหม่ด้วยค่ะคุณแม่
แหมก็รอพี่ชายแกกลับมาก็ขอตังค์สิเนี่ยแม่ก็ว่าจะขอสักห้าหมื่นเอาไปลงทุนกับเพื่อน
อืม ลงทุนหรือตั้งวงคะคุณแม่
แหมลูกสาวแม่คนเนี้ยรู้ทันแม่ไปหมดจริงๆนะจ๊ะ
ตลอดเลยนะคะคุณแม่ เออคุณแม่คะ คุณแม่ว่ายายป้าทับทิมอะไรนั่นน่ะมาหาเมียพี่บิ๊กทำไมอะคะ
ก็คงมาขอเงินละสิฉันน่ะรู้ทันหรอกนะหืมจะมาขอเงินล้างผ่านพี่ชายแกนะสิ
ทุเรศจริงๆเลยอะเอะอะก็ขอแต่เงิน แต่ก็ดีแล้วค่ะ ดีแล้วที่มันไม่ได้เจอกันอะ กินขนมดีกว่า
ทำแบบเนี้ย มันเกินไปปะ
ทำอะไรพี่เอฟ
จริงด้วยฉันนั่งหัวโดอยู่เนี่ยเธอไม่เห็นหัวฉันหรือไง
อ๋องั้นต้องกราบขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะที่ไม่เห็นหัวคุณแม่
แล้วเธอเป็นบ้าอะไรเนี่ยถึงได้มาทำกิริยาต่ำๆแบบนี้ใส่ฉัน
ต่ำเหรอคะ งั้นคุณแม่ช่วยบอกหนูหน่อยว่า ทำกับแม่หนูแบบนั้นทำไม
หนูป๊อป
อ้าวป้า มาทำอะไรอ่ะ
หนูป๊อปเอฟอยู่ไหมจ๊ะ
อ๋อ ไม่อยู่หรอกแล้วมีธุระอะไรถึงมาที่นี่
ใครมาเหรอลูก นี่แกมาที่นี่ทำไม
คุณแม่ค่ะก็ยายป้าทับทิมเนี่ยสิคะเขามาหาลูกสาวของเขา
หวัดดีจ้านุ้ยฉันมาหาลูกสาวอะแต่หนูป๊อปเขาบอกว่าเอฟอะไม่อยู่ เดี๋ยวฉันขอเข้าไปนั่งรอข้างในนะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกถ้าจะรอลูกสาวอ่ะก็รออยู่ข้างนอกเนี่ยแหละ
จริงด้วยถ้าเข้าไปแล้วของหายเนี่ยป้ามีปัญญารับผิดชอบปะ
ใช่ ถ้าอยากจะอยู่รอลูกสาวอ่ะก็ต้องรออยู่ข้างนอกไปป๊อปเข้าบ้านเถอะลูก
อ่างั้นฉันขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเสร็จแล้วจะค่อยออกมานั่งรอข้างนอก
นี่ป้าพูดไม่รู้เรื่องหรือไงบอกว่าไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้เข้าไงถ้าจะเข้าห้องน้ำนี่โน่นเดินไปที่ปั๊มน้ำมันค่ะเดินไปแค่โลเดียวก็ถึงแล้วไปเข้าห้องน้ำที่นั่นจ้ะ
ไปป๊อปเข้าบ้านเถอะเดี๋ยวผิวเสียหมดนะลูก
แดดเลียแล้วค่ะแม่
เอ้าแม่โทรมาทำไมนะ ฮัลโหลค่ะแม่
เอฟอยู่ไหนเหรอลูก แม่แวะเข้าไปหาที่บ้านอ่ะ หนูป๊อปกับนุ้ยบอกว่าเอฟไม่อยู่บ้านอ่ะ
หนูออกมาซื้อของข้างนอกค่ะแม่ นี่ก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ แม่รออยู่ที่บ้านก่อนนะคะ หนูขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
แม่ออกมาข้างนอกแล้วล่ะ
แม่รีบออกมาทำไมอะคะ ทำไมแม่ไม่รอหนูก่อนอะ
แม่มาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันน่ะ
เอ้า แล้วทำไมแม่ไม่เข้าที่บ้านอะ
ก็หนูป๊อปกับนุ้ยอ่ะเขาไม่ให้แม่เข้าบ้าน เขาไล่ให้แม่ออกมานั่งรอข้างนอก จะเข้าห้องน้ำมันก็ไม่ให้เข้าเขาบอกว่านู่นไปเข้าที่ปั๊ม แม่ก็เลยเดินมาที่ปั๊มน้ำมันอ่ะ
งั้น แม่รออยู่ที่นั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปรับ
ได้จ้ะ มาเร็วๆนะ
ค่ะ ทำกับแม่หนูแบบนั้นได้ยังไงคะ แม่เขาอุตส่าห์มาตั้งไกล ทำไมไม่ให้เข้าบ้าน แค่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวยังไม่ให้เข้า แบบเนี้ย ไม่ใจดำเกินไปหน่อยเหรอคะ
แล้วใครใช้ให้เสนอหน้ามาที่นี่ล่ะ
เธอมีปัญหาเหรอแค่รอหน้าบ้านแค่เนี้ยรอไม่ได้หรือไง ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะทนแดดทนฝนอยู่นะ
จริงด้วย สภาพแบบนั้นน่ะแม่กับฉันไม่ให้เข้าบ้านหรอกนะ ดูจน ซอมซ่อ แล้วถ้าเข้ามาในบ้านแล้วทำของหายเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
แต่เขาเป็นแม่ฉันนะ มีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้
โอ้ ยมีสิทธิ์อะไรยะบ้านนี้ก็บ้านของลูกชายฉันเธอเป็นแค่ลูกสะใภ้ นี่ดีเท่าไหร่แล้วนะที่ฉันไม่ไล่แกออกไปนอกบ้านแม่แกน่ะ
หยุดเถอะครับแม่ แม่ไม่มีสิทธิ์ไล่ใครออกจากบ้านทางนั้นนะครับ
บิ๊ก แกพามันเข้าบ้านมาทำไมสกปรกฉันอุตส่าห์ไม่ให้มันเข้ามา แกทำแบบเนี้ยไม่ให้เกียรติแม่เลยนะ
แทนที่จะเอาใจแม่กับน้องตัวเองแต่กลับเอาใจยายแก่สกปรกกับเมียตัวเองเนี่ยนะ
แม่นั่นแหละครับ ที่ไม่ได้ให้เกียรติผมเลย นี่แม่ของเมียผมนะครับแม่
บิ๊ก แม่เป็นแม่แกนะแกก็ต้องเข้าข้างแม่สิแม่คลอดแกออกมานะ
ผมผิดหวังในตัวแม่ แล้วก็ป๊อปมากเลยนะครับ แม่รู้ไหมครับ ว่าเจ้าของบ้านตัวจริงหลังเนี้ย ก็คือแม่ของเอฟนี่แหละครับ
ไม่จริงจะเป็นของมันได้ยังไง
จะไม่จริงได้ไงล่ะครับแม่ ก็เพราะแม่นั่นแหละครับ ที่มัวแต่เล่นการพนันจนหมดตัว ส่วนยายป๊อป วันๆก็ไม่ทำงานทำการ เอาแต่เที่ยวช้อปปิ้ง สุดท้าย ผมก็ต้องเอาบ้านหลังนี้ไปขาย แต่เอฟเนี่ย เขาเสียดายบ้านหลังนี้ครับ เขาก็เลยไปขอร้องแม่ของเขา ให้ไปช่วยซื้อบ้านหลังนี้ครับ
ไม่จริง คนจนๆจะมีปัญญาที่ไหนซื้อบ้านอ่ะ
จะดูโฉนดไหมล่ะ
ถ้าแม่กับน้องยังคิดไม่ได้ ผมว่า เราคงจะอยู่ร่วมบ้านเดียวกันไม่ได้หรอกครับ และต่อไปนี้ แม่กับน้อง ควรให้เกียรติเอฟ แล้วก็แม่ของเอฟด้วยนะครับ
ไปพักผ่อนกันเถอะค่ะแม่
พี่ต้องขอโทษเอฟด้วยนะ แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ ไปกันดีกว่า